ข้อคิดหนุนใจ
โดยซินเธีย รัชติ สดุดีบทที่หนึ่งร้อยยี่สิบหกข้อสาม พระยาเวห์ทรงกระทำการมโหฬารให้เรา เราจึงมีความยินดี ผู้เขียนเล่าว่าท่านเจอรูปของป้ายโฆษณาออนไลน์ซึ่งมีใจความว่ายินดีต้อนรับสู่จอยวิลหรือเมืองแสนสุข ถ้าแปลเป็นภาษาไทย ลองนึกดูว่าถ้าเราไปพักผ่อนที่เมืองจอยวิลหรือเมืองแสนสุข รัฐเมน ประเทศอเมริกาจะเป็นยังไง ฟังดูแล้วเป็นเหมือนเมืองในฝันเลยใช่ไหม เมืองนี้อยู่ติดกับมหาสมุทรแอตแลนติก มีประภาคารที่สวยงามมากมาย และมีกุ้งมังกรด้วย จะเป็นอย่างไรถ้าที่อยู่ถาวรของเราคือเมืองแสนสุขแห่งนี้ ได้ซื้อของที่ซูเปอร์มาร์เก็ตในเมืองแสนสุข อ่านหนังสือจากห้องสมุดเมืองแสนสุข ทานอาหารที่ร้านกาแฟเมืองแสนสุข ผู้เขียนคิดว่าเพลงเชียร์ของโรงเรียนมัธยมประจำเมืองนี้คงร้องว่าเราแสนสุขใจ แสนสุขใจ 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 ความสุขเต็มล้นอยู่ในหัวใจเรา การที่เราชื่นชมยินดีเป็นผลอย่างหนึ่งของพระวิญญาณ เป็นสิ่งที่พิสูจน์ให้เราเห็นว่าแม้พระเยซูคริสต์จะประทับอยู่ในใจเรา แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะมีความชื่นชมยินดีอยู่เสมอไป ผู้เขียนเองแม้ว่ากำลังเขียนคำหนุนใจเกี่ยวกับเรื่องความชื่นชมยินดีนี้อยู่ ก็มีเหตุการณ์บางอย่างในชีวิตที่เกิดขึ้นทำให้ท่านคิดว่าชีวิตท่านไม่ได้แสนสุขอย่างที่คนในเมืองแสนสุขควรจะเป็น ทั้งๆที่ท่านเป็นประชากรของเมืองนี้ เพราะมีพระเยซูคริสต์ประทับอยู่ในใจ พระคัมภีร์พูดถึงความชื่นชมยินดีไว้ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ครั้ง นักศาสนศาสตร์มีความเห็นไม่ตรงกันในเรื่องจำนวนคำที่แน่นอน เพราะว่าเป็นภาษากรีกมีคำที่อธิบายถึงความชื่นชมยินดีแตกต่างกันไปอยู่ แปด คำ และในภาษาฮิบรูมีถึง สิบห้า คำ น่าจะเป็นสิ่งหนุนใจเราที่คำว่าความชื่นชมยินดีนี้มีอยู่ในพระวจนะของพระเจ้ามากมายหลายครั้งใช่ไหม เกิดอะไรขึ้นเมื่อเรารักพระเยซู แต่เรารู้สึกว่าชีวิตของเราไม่ได้แสนสุขเลย ดังนั้นเราจะให้วันแย่ๆเลวร้าย ไม่มีอะไรดีเพียงวันเดียว เป็นตัวชี้ว่าชีวิตของเราจะเป็นแบบนั้นไปจนถึงชีวิตนิรันดร์ก็คงไม่ได้ แต่เราควรจะเตือนตัวเองอยู่เสมอว่าเราไม่ได้ชีวิตอยู่ในเมืองแห่งความสิ้นหวังอีกต่อไป เพราะพระเยซูทรงมอบบ้านอันแท้จริง และทรงให้เราเป็นประชากรของพระองค์เรียบร้อยแล้ว เราคิดว่าเราอยู่ห่างไกลจากเมืองแสนสุข ในหัวใจของเรามากแค่ไหน แล้วเราจะทำให้ระยะทางไปสู่เมืองแสนสุขในใจนั้นสั้นลงได้อย่างไรในวันนี้
ติดตามข้อคิดหนุนใจได้ทุกวันที่ YouTube Channel คริสตจักรพระพรเชียงใหม่